ไป ฝีมือ เชฟแบงค์
เชฟแบงค์
เหมือนเดิม
ไม่โกตายอยู่ไม่ใช่แบงค์
ฮะ
ไม่โกตาย
ใช่ไหม
โกเหล้า
ฝีมือล้วนๆปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งปลานิลอีก
นี่ครับ สไนเปอร์
ตัวหนึ่ง โดนสมัยสไนเปอร์
คุณ
อันนี้แหละห่อแล้วก็โยนเข้าเตาเลยนุ่นย่างเอา
เป็นไง มาเมนูต่อไป
นี่ กุ้งไม่เต้น
เมื่อคืนเต้นแต่ว่า
เมื่อคืนมันเต้นอยู่แต่ตอนนี้ไม่เต้นแล้วโคโยตี้ไม่มา
หมับ
อืม
อืม
ของหวานอยู่
อืม ของ ปูตัวใหญ่ว่ะ มา อือหือ อืม
เห็นใหญ่เลยที่ อือหือ กินไงวะ
เป็นไง
เนื้อกุ้งตำปาก
ไม่นางเด็ดหัว โอ้ยหน้าบ้านตอนนี้มาก็ได้วันละสามโล สองโลสามโลน่ะ
ไม่เข้าอ่ะ
อืม กุ้งเต้นใส่ส้มตำ
กูไปดักแค่แป๊บเดียวนะกูไปดักแค่ช่วงเย็นก่อนจะออกจากบ้านทุ่มกว่าๆก็ไปเก็บ
อืม
สี่อันห้าอัน ห้าห้าห้ากูสั่งใหม่นะ
อะไรถูกอ๋อ
หาวันนั้นสั่งมากี่อันวะ
อืม
ไอ้การเล่นเลี่ยมหมดแล้วอีแรกสั่งมามึงก็เอามา
อือหือ
ดูได้แล้ว
พอดีไหมส้มตำ
มา อืม
เอานี้มากิน
ต้องแก้มเลย
ตอนแรกมันหวานไปหน่อยส้มตำอ่ะ ใช่ค่ะแล้วก็
อืม
ไม่ใส่น้ำตาล กันเขา
โอ้โห ว้า
เอ้ยตัวนั้นน่ากิน
ไม่ดิ้นเราไม่ดิ้นเลยอ่ะ
อยากกินตัวเนี้ย
ช่างกอมอยากกินตัวนี้แหละ โอ้โห
ไหนตัวไหนวะกิน
โอ้พี่น้องเอ้ยอยู่กับเชฟไม่ว่าตายเขาว่ะ
ตัวนี้
โอ้ยแมว อันนี้เขา โอ้โหเมนู
ไอ้ผมมีน้ำกันลืมลืม
ไม่ โอ้โหสุกนอกกรอบใน
เออเฮ้ย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูข้างใน
เอาของแก้ว
แต่เราไม่ได้กินข้างนอก
อืม <laughs>
เหมือนก้างติดคอ ได้ว่า นี่
เอาเน็ตเอาลองดูเอา
ไหน
ช่ำๆเลยว่ะ ช่ำๆไหมเป็นไง
แหมลวกมือร้อนพองเลยวะ น้ำปลา
เป็นไง
ยัง
เรายังไม่กิน ไงเออ
ถ้าได้ตัวในในถังน่าจะหวานกว่านี้อีกอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
อ่าอันนี้ไปก่อนออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
มึงลองดิมึงลองดิ มึงลองดิ มึงลองดิ
ผมตำ
ห้ามเป่านะ
ดูหน้าที่
เป่าตบอะ
เดี๋ยวกลางออกก่อน
ตรงไหน
เนื้อช่ำๆ
หวาน
ก็
โอ้ คนไม่มีคู่ไม่รู้หรอก
ดูดิขนาดหนิงมีคู่มันยังพกมันมาเองอ่ะ
ไหน
อืมเรื่อง
น่ะ
ไหน
แก่ครับ
ไปบวชนะ
กระดอกก็หน่อยมันไม่ได้กิน
โอ้ย
ออกปะ
อืม
โอ้ยเลยก้อนนี้ไม่ออกกูจะวางเลย
พกติดตัวแล้วอ่ะ
ดูมันดีๆ ดูกล้ามมันนี่น่ะ
นิดเดียวอ่ะ
มันแก่แล้วมันตายแล้ว
ทำไมมึงเอ้า
ปลาน่ะมันตายแล้วถึงได้ย่างได้
ไม่เอากูรอปลานิลดีกว่ากูกลัว
อะไร
เดี๋ยวมึงวางเพลิงกูทำไงล่ะ
แหนมจิ้ม
อืมก้าง
เออเดี๋ยวน้ำจิ้มมาก็ได้
มีหมด กุ้ง เป็นไงลองอันนี้ดูดดูดดู
อะไรคือว่าไม่ทัก
เออดูดเอฟซีดูดูด เอฟ ซี ดูหน่อย จำจำเนื้อจำจำเอา
จำจำเลยจ้าขอว่า
อืม
ฮะ
ขอดูก้างก่อนนะจ้า
เอา หนึ่ง
เอาเดี๋ยวพริกไว้ให้พี่ตำเอง
อะไร
เดี๋ยวพริกไว้ให้พี่ตำเอง
อืม
พริกอะ
ไม่เห็นจะซื้ออะไร
มับเขาให้
เนี่ยที่โอ้หัวเจ๊แค่เนี้ย
กูไม่ค่อยมั่นใจผัวเลย อืม
โฮลี่ชิต เป็นไง
นี่ล่ะกินไหมพี่จะได้
เหมือ
โฮลี่ชิต
มึงอย่าว่ากูนะ
โฮลี่ชิต
กว่าจะได้
เป็นได้
ฮะไอ้ยังกว่าจะได้กินของมัน
มึงไม่วางช้อนเลยอ่ะ โอ
ทำกูเป็นไอ้
้ย
อังกฤษคนอังกฤษ
เด็กออทิสติก
แม่งจะน้ำลายไหลยืด
โอ้โหเอ้ย
ไม่ใช่คนอังกฤษเหรอ กูเคยเห็นคนอังกฤษเขาชอบใส่อย่างนี้นะ
โอ้ยตี
ไหนมึงบอกรักกูไง
ไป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 
ยังพอแล้ว
เยอะน้ำไหลใหญ่ยืด
แก้มไปไหน
กินหลับเขาคนเดียว
แก้มตอบ
ควันขึ้น
ไม่ให้ปลาช่อนนี่จะได้มีแก้ม
เอา
โอ้ยปลานี่
นี่ นี่แก้มดำปีเลยเนี่ย
แก้มตูดเนี่ย
หนึ่งก้าง
เป็นไงอร่อยที่
เห็นไหม
ยังไม่ลงคอ ว่าไป
เอ๊ะก็เกลือมันอมอยู่ในเนี้ย
เอา
นั่นแหละว่าอร่อย
โอ้เชฟ
ตัดพึ่งได้แล้ว
โดนตัดไปซะแล้ว
เหลือแค่นั้นแหละปกติของมันก็แค่นั้นอยู่แล้วเมียมันก็เลยหั่นมาให้
โอ้
บ้าที่น้อยกว่านี้อีก
แค่นั้นไง
อ่า เป็นไง
เอาอีกแล้วเหรอ
ฮะ
ทำไม่บอกว่าอร่อยแบบ
ไหน
ว้าว
อะไรอันที่สอง
จริง
อืม อะไรของไอ้เก้ง
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเอา
โอ้โหเพื่อนกูใครทำเพื่อนกูอย่างเงี้ยวะ
อะไร
อะไรนะ
เหมือนเด็กน้อยกินข้าวแต่พากันเปื้อนอ่ะ
น้ำลาย น้ำลาย
โอ้โหเหี้ยไม่ออกเอง
โอ้โห
หมูไอ้นั่นดิ
ลากไอ้นั้นมาใกล้ๆเนี่ย
อืม
กองฟืนอะ
เป็นไงปึ๊กไหม
อืม เออ
โอ้โห จัดพักเข้าไปอือหือ โอ้สวยสวยอืม ว่านะเอาจัดจัดหนักๆดู
ของอร่อย
โอ้มัน
พุงไปไหน
ไอ้เหี้ยนี่ฉลาดเดียว <laughs> ดูจะกินซะด้วย
ผม
อืมคุงครับ ต่อคุงปลาเขาแล้ว
อืม
เกก็จะไอ้นี่ก่อนไปอะไรเนาะ
จ้วงมับ
พุงปลาที่ไหนนะขี้ปลา
บับโอ้โห เขาผสมกับกุ้งอืม
อืม จ้วงมับอืม
ส้มตำอีกผสมอีกโอ้โหมันหลายกษัตริย์เลยมึง
แตก
พุงปลา
อืม
ลงท้อง โอ้ย
อืมเต็มปากเต็มคำ
ไอ้แบงค์ติ
กินไปได้ยังไง
ไอ้แบงค์เอาตีนถีบไว้เดี๋ยวมันพุ่งออกมา
อืม
เคี้ยวผสมกันไปขนาดนั้นละ มึงจะแยกออกอีกเหรอ
คนทั่วคนทั่ว
อร่อยอร่อยอร่อย
อืมเห็นไหม อือหือปึก
เก่งเหรอ
ปลาเผาเผาจริงๆเผาจนน้ำปิด
รู้ไหมทำไมปลามันเป็นอย่างนี้
ฮะ
อืม
สุกแล้ว
เดี๋ยว
เด้ง
อร่อย
อืม
นะ
ทำไมมันเด้งอ่ะ
เชฟจัดให้ เนาะ
อยู่ที่ไหนเนี่ยยังไง
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเราก็อยู่ได้
อยู่ได้
เย้
เที่ยวเดียว
อยู่คนเดียวเหรอ
กูจะกลับบ้าน
อ๋อพูดไปได้ เหมือนอะไรพูดไปคิด
เอา bye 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 เอา bye bye เอา bye bye
บายบาย
อ่า bye bye อ่า bye bye
มืดแล้วมืดแล้ว
เออ bye bye เอา bye bye
นอนกันซะ
นะ เอาเชฟ bye bye อาทิตย์นึงก็อยู่ได้เชฟบอก
ตัว
ของเชฟ
ผมเหี่ยวเลย
เริ่มเหี่ยวแล้วหน้าหนาว
อุ้ยเชฟเชฟใหญ่ไป
เอา
ของเรานี่เสมอต้นเสมอปลาย
ว่าที่
เอา bye bye ครับผม